ตอนที่ 36 ศิษย์น้องจี้หนิงขอน้อมรับทุกคำท้า จี้หนิงยืนอยู่เหนือหัวเรือที่พุ่งทะยานผ่านฟากฟ้า ปล่อยให้สายลมเย็นสดชื่นของฤดูหนาวโหมซัดเข้าปะทะร่าง ภายในใจของเขายังคงนึกทบทวนเพลงกระบี่ที่ผู้อมตะเตี่ยนไช่ถ่ายทอดให้เมื่อครู่ เพลงกระบี่ของท่านอาจารย์ช่างลึกล้ำจนน่าอัศจรรย์ ผู้อมตะเตี่ยนไช่นับว่าสมกับที่ถูกขนานนามให้เป็นผู้อมตะพเนจรอุดรคนที่สอง และเป็นบุคคลที่ถูกยกย่องว่ามีโอกาสสูงสุดในหมู่ศิษย์รุ่นปัจจุบันของสำนักเซียนขาวดำที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้อมตะสวรรค์ ระดับความลึกล้ำในเพลงกระบี่ของมันนับว่าอยู่เหนือความเข้าใจของจี้หนิงโดยสิ้นเชิง แต่แล้วเมื่อเรือเหาะใกล้บรรลุถึงยอดเขาอุดรทมิฬ จี้หนิงก็สัมผัสได้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังรอคอยเขาอยู่ที่นอกประตูหมู่ตึก คนทั้งสองคือมู่จื่อซัวและเทพธิดาวสันเหมันในชุดผ้าฝ้ายสีขาว จี้หนิงร่อนลงสู่พื้นดินท่ามกลางเสียงทักทายแสดงความเคารพของบ่าวไพร่ที่หน้าประตู เขาส่งยิ้มให้กับศิษย์ร่วมสำนักทั้งสอง ศิษย์น้องจื่อซัวศิษย์พี่วสันเหมัน เป็นเรื่องอันใดที่รบกวนให้พวกท่านต้องมารอคอยข้าเช่นนี้ เทพธิดาวสันเหมันเฝ้าชะเง้อ รอคอยจนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตั้งแต่แรก นางรีบกล่าวขึ้นว่า ศิษย์น้องอุดรทมิฬ เจ้าไม่ทราบจริงหรือว่าพวกเรามาหาเจ้าด้วยเรื่องอันใด จี้หนิงย่อมรู้ดี แต่ยังคงแซงย้อนถามอีกฝ่าย หรือศิษย์พี่จะหมายถึงเรื่องการประลองที่ตำหนักวิภาคเต๋า นอกจากนั้นแล้วยังจะมีเรื่องอื่นใดอีก เทพธิดาวสันเหมันค้อนมันวงหนึ่ง วันนี้ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายล้วนมารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้า บางคนถึงกับรีบรุดกลับมาจากดินแดนอันห่างไกล ข้าเองถูกมอบหมายให้มาเชิญตัวเจ้าไปยังตำหนักวิภาคเต๋า เมื่อเห็นจี้หนิงพยักหน้ารับนางจึงรีบกล่าวต่อ พวกเรายังคงรีบออกเดินทางก่อน ตอนนี้บรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายคงรอคอยจนหงุดหงิดใจยิ่งนักแล้ว ตกลง จี้หนิงรับคำก่อนหันไปกล่าวกับมู่จื่อซัว เหตุใดเจ้าจึงมานออยู่ที่นี้ นี่ยังต้องถามอีก มู่จื่อซัวร้องเสียงหลง สำหรับในปีนี้ทอดตาทั่วทั้งสำนัก ก็มีเพียงท่านกับข้าที่เป็นศิษย์เข้าใหม่ เมื่อท่านยังไม่ปรากฏกาย ยังจะให้ข้าโง่งมจนเดินทางไปเป็นเป้ารองรับอารมณ์ของบรรดาศิษย์พี่ทั้งหลายแต่เพียงผู้เดียวหรือ จี้หนิงหัวเราะดังลั่น เรื่องราวเมื่อมาถึงขั้นนี้ เขาย่อมไม่อาจหลบหน้าให้เป็นที่เย้ยหยันของผู้อื่น ตอนนี้มีแต่ต้องตอบรับทุกคำท้า และต่อสู้ให้สุดฝีมือเท่านั้น พวกเราไป การที่ศิษย์จำนวนมากมายขนาดนี้มารวมตัวกันที่ตำหนักวิภาคเต๋า นับเป็นปรากฏการณ์ที่ยากจะพบพาน อย่าว่าแต่หลายต่อหลายคนล้วนเป็นยอดคนผู้มีชื่อเสียงกระเดื่องเลื่องลือ เหตุใดศิษย์น้องจี้หนิงจึงยังไม่เดินทางมา มิใช่ว่าหวาดกลัวจนหลบลี้หนีหน้าไปแล้วกระมัง บรรดาศิษย์ทั้งหลายต่างพากันจับกลุ่มสนทนา พวกมันล้วนตั้งหน้ารอคอยมาตั้งแต่ยามเช้าจนถึงยามเที่ยง ระยะเวลาอันยาวนานเริ่มส่งผลกระทบต่อความอดทน อดกลั้นของพวกมัน แต่แล้วทันใดนั้น ประกายแสงสามสายก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า และชั่วพริบตาต่อมาเงาร่างของบุคคลที่ทุกคนเฝ้ารอคอย ก็มาถึงตำหนักวิภาคเต๋า มันมาแล้ว ศิษย์น้องจี้หนิงเดินทางมาถึงแล้ว นั่นคือศิษย์น้องจี้หนิง และศิษย์น้องมู่จื่อซัว สตรีที่ร่วมทางมากับพวกมันคือศิษย์น้องวสันต์เหมัน ทั้งจี้หนิงและมู่จื่อซัวต่างเข้าร่วมในพิธีต้อนรับศิษย์เข้าใหม่ ดังนั้นทุกผู้คนล้วนจดจำพวกมันได้ อัคคีศักดิ์สิทธิ์ที่นั่งรออยู่พลันเอ่ยปากขึ้น เด็กหนุ่มในชุดขนสัตว์นั้นหรือคือจี้หนิง ถูกแล้วมันคือจี้หนิง เป่ยซานเสวียนถังรีบกล่าวตอบ เพียงดูจากประกายตาก็รู้ได้ว่า คนผู้นี้มีหัวใจแห่งเต๋าอันเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนัก อัคคีศักดิ์สิทธิ์ยังคงกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนุ่มนวล หากจี้หนิงรับรู้ว่าศิษย์พี่กล่าวชื่นชมเช่นนี้ มันคงรู้สึกมีหน้ามีตายิ่งนัก ทันทีที่เข้าสู่ตำหนักวิภาคเต๋า จี้หนิงก็เข้าสู่ห้องด้านข้างอันเป็นสถานที่เก็บหุ่นกลไก และนำหุ่นพันกระบี่ออกมาสู่ลานประลอง จี้หนิงยืนหยัดอย่างมั่นคง สายตาวาดกราด ผ่านบรรดาผู้คนที่คุ้นเคยและแปลกหน้าทั่วทั้งห้องโถงอันกว้างใหญ่ รวมถึงบุคคลที่เขาไม่เคยพบพาน แต่พอจะคาดเดาได้ว่า พวกมันสมควรเป็นชนชั้นผู้นำของศิษย์รุ่นที่3ไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มศีรษะล้านในชุดสีแดงเพลิง สตรีที่งดงามปานเทพธิดาในชุดสีดำ ชายร่างอ้วน ฉุกท่าทางปล่อยตัว หรือชายผิวขาว ร่างใหญ่ที่ตกแต่งร่างกายด้วยสมบัติวิเศษนานับประการ คนเหล่านี้สมควรเป็นผู้ที่ตีความวิถีแห่งเต๋าได้อย่างสมบูรณ์ หรือเป็นผู้อมตะกลับชาติมาเกิดตามที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวถึงแล้ว จี้หนิงทะยานขึ้นจากพื้นก่อนพลิ้วร่างลงบนแท่นวิภาคเต๋าอย่างสง่างาม น้ำเสียงสดใสมั่นคงของเขาดังก้องกังวาน จี้หนิงน้อมคารวะศิษย์พี่ทั้งหลาย ทั่วทั้งห้องโถงใหญ่พลันตกอยู่ในความเงียบ เมื่อวานนี้ข้าอาศัยโชคช่วยได้ชัยเหนือศิษย์พี่สองคน วันนี้ข้ากลับมาที่นี่เพื่อขอให้ศิษย์พี่ทั้งหลายสอนสั่งและวิพากษ์เต๋าร่วมกันอีกครั้ง แต่เนื่องจากตัวข้าเพิ่งเข้าสู่สำนักได้ไม่นาน จึงขอกำหนดเดิมพันเอาไว้เพียงแค่ลูกกลมขาวดำจำนวน100ลูก และแก่นธาตุหลอมเหลว5 กิโลกรัมเท่านั้น แม้หลังจากที่วาจาของจี้หนิงสิ้นสุดลง ความเงียบก็ยังคงปกคลุมห้องโถงต่อไปอีกชั่วขณะ ชายหนุ่มร่างอ้วนฉุกที่มีท่าทีปล่อยตัวระเบิด เสียงหัวเราะออกมาดังลั่น ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความพึงพอใจก่อนกล่าวกับบรรดาศิษย์ที่ห้อมล้อมอยู่รอบกาย ศิษย์น้องจี้หนิงผู้นี้กลับเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวยิ่งนัก นับว่าเป็นบุคคลที่น่าสนไม่น้อย อย่าได้เห็นว่ามันมีร่างอ้วนฉุก ทั้งยังแต่งกายสกปรกรุ่มร่าม แท้ที่จริงมันนับเป็นหนึ่งในผู้นำศิษย์รุ่นที่3ของสำนักเซียนขาวดำ บุคคลภายนอกสำนักเรียกขานมันเป็นนักพรตสกปรก ส่วนฉายาทางพรตที่แท้จริงของมันคือ สามอ้วนฉุก ถึงแม้มันจะมิใช่ผู้อมตะที่กลับชาติมาเกิด แต่พลังการฝึกปรือกลับเหนือล้ำเกินกว่าผู้อมตะที่กลับชาติมาเกิดอีกสองคนในรุ่นเดียวกัน จนมีคำร่ำลือว่ามันคือผู้ที่มีพลังฝีมือสูงเยี่ยมที่สุดในหมู่ศิษย์รุ่นที่3ได้ยินหรือไม่ กระทั่งสกปรกน้อยก็ยังชื่นชมจี้หนิงศิษย์ของเจ้า ที่มุมหนึ่งของตำหนักวิภาคเต๋า ชายชราร่างเตี้ยเล็กในชุดปูปักคร่ำคร่ากล่าววาจาพร้อมกับหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ที่ข้างกายของมันคือผู้อมตะเตี่ยนช่ายในชุดยาวสีดำที่กล่าวย้อนถามด้วยความลำบากใจ ศิษย์พี่ห้าวิปลาสเหตุใดต้องฉุดลากข้ามายังตำหนักวิภาคเต่าด้วย พวกเรามิใช่สามารถใช้เคล็ดวิชา คันช่องวารี ติดตามความเป็นไปของที่แห่งนี้จากภายในหมู่ตึกที่พักได้หรอกหรือ บรรดาศิษย์ทั้งหลายในรุ่นที่สองเองก็คงกำลังทำแบบนั้นอยู่เช่นกัน ผู้อมตะห้าวิปลาสหรี่ตาจ้องมองกลับไปที่มัน เช่นนั้นยังจะมีความสนุกใดหลงเหลือ ได้มาอยู่ในสถานที่จริงและรับฟังสิ่งที่เหล่าศิษย์รุ่นที่สามแต่ละคนกล่าวเช่นนี้ จึงจะมีรสชาติขึ้นมา อย่าได้กังวลมาก ความแล้วจะอย่างไรเด็กน้อยเหล่านี้ก็ไม่มีทางรับรู้ถึงการคงอยู่ของพวกเราอย่างแน่นอน ว่าแต่สกปรกน้อยสมแล้วที่เป็นศิษย์รักของข้ากระทั่งวิธีคิดอ่านก็ยังฝึกฝนไปได้อย่างสมบูรณ์ กล่าวไปมันก็เผยหย่อยยิ้มไปด้วยความภาคภูมิใจ ผู้อมตะเตี่ยนใช่ทำได้เพียงส่ายหน้าทอดถอนใจอย่างไร้ทางโต้เถียงศิษย์พี่ของมันผู้นี้นับว่ายิ่งมายิ่งวิปลาสสมฉายา นี่นับว่ามีอาจารย์เช่นไรก็มีลูกศิษย์เช่นนั้นนักพรตสกปรกขนานฉายาตนเองเลียนเยี่ยงผู้เป็นอาจารย์ว่าสามอ้วนฉุกทั้งยังจงใจปล่อยตัวให้รุ่มร่ามสกปรก ซึ่งนับว่าขัดกับอุปนิสัยอันเข้มงวดจริงจังของผู้อมตะเตี่ยนช่ายเป็นอย่างมาก แต่ต่อให้มันไม่ชื่นชอบแล้วจะทำอย่างไรได้ในเมื่อวิปลาสใหญ่นั้นเป็นผู้อมตะที่มีอาวุโสสูงสุดของสำนัก ส่วนสกปรกน้อย ก็เป็นศิษย์ที่มีพรสวรรค์สูงสุดของสำนักในปัจจุบันข้าเพียงหวังว่าจะมีชีวิตอยู่จนได้เห็นสกปรกน้อยบรรลุระดับผู้อมตะพสุธาและหากว่าสามารถได้เห็นมันสำเร็จเป็นผู้อมตะสวรรค์ แม้ข้าต้องตายก็นับว่าไม่เสียดายแล้วผู้อมตะห้าวิปลาสพลันกล่าวขึ้นอย่างแผ่วเบาด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดจริงจังศิษย์พี่ผู้อมตะเตี่ยนช่ายอุทานเสียงสั่นสะท้านเจ้าไม่ต้องกล่าวอันใดแล้ว ข้ารู้สภาพของตัวเองเป็นอย่างดีและเชื่อว่าสักวันระดับความสำเร็จของสกปรกน้อยจะก้าวข้ามตัวข้าไปได้อย่างแน่นอน ผู้อมตะเตี่ยนช่ายรีบระงับคำพูดแล้วเบนสายตาไปยังจี้หนิงซึ่งเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวที่เขารับเอาไว้ เริ่มต้นแล้วคู่ต่อสู้คนแรกของเด็กน้อยจี้หนิงคือชิงเหอดวงตาของผู้อมตะห้าวิปลาสเริ่มกลับมาทอประกายคลุ้มคลั่งอีกครั้ง ท่ามกลางศิษย์รุ่นที่3จำนวนมากมายที่มารวมตัวกันในตำหนักวิภาคเต๋าผู้ที่ลุกขึ้นยืนเป็นคนแรกคือชิงเหอซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นสาวกตำหนักม่วงที่เข้มแข็งที่สุดของสำนัก ร่างในชุดสีครามของมันกลับกลายเป็นเงารางเลือนแล้วย้ายขึ้นไปอยู่บนแท่นวิภาคเต๋าอย่างรวดเร็วหุ่นกลไกที่มันเลือกกระโดดติดตามขึ้นไปบนลานประลองศิษย์น้องจี้หนิงชิงเหอกล่าวขึ้น ดวงตาจับนิ่งไปที่ฝ่ายตรงข้ามข้ามีนามว่าชิงเหอเข้าสู่สำนักก่อนหน้าเจ้าเพียงไม่กี่ปีขอท้าประลองวิภาคเต๋ากับเจ้าตกลงจี้หนิงตอบรับโดยไม่หลบสายตาเริ่มได้ชายชราผมขาวโหวดวาดขึ้นด้วยเสียงอันดัง พร้อมกับเขตแดนผนึกที่แผ่ปกคลุมสนามประลองไว้เบื้องล่าง ศิษย์น้องระวังให้ดีนี่มิใช่วิชาที่ถ่ายทอดภายในสำนัก หากเป็นวิชาบงการเข็มบินของยอดคนผู้ล่วงลับที่ข้าบังเอิญค้นพบขณะที่ออกเดินทางอยู่ภายนอก ศิษย์พี่โปรดประทานกระบวนท่า จี้หนิงกล่าวรับอย่างเยือกเย็น ทั้งไม่หวั่นไหวและไม่หยิ่งยโส ดินแดนของจักรวรรดิเซี่ยนั้นทั้งกว้างใหญ่ทั้งมีประวัติศาสตร์ยาวนาน จึงมิใช่เรื่องแปลกที่มรดกวิชาฝีมือของเหล่าเทพอสูรและยอดคนผู้ล่วงลับ จะถูกตกทอดซ่อนเร้นไว้เป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน เพียงแต่ว่าสถานที่เหล่านั้นล้วนเต็มไปด้วยด่านทดสอบและภยันตรายต่างๆ หากมิได้ประกอบด้วยโชควาสนาและวิชาฝีมือที่แท้จริงแล้ว ก็แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงยอดวิชาเหล่านั้น รับมือ แววตาที่ปลอดโปร่งผ่อนคลายของชิงหอพลันแปรเปลี่ยนเป็นดุดันอำมหิต เข็มหยกเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนแตกระเบิดออกจากหุ่นกลไก และเคลื่อนไหวหมุนวนอย่างพิสดารจนก่อเกิดเป็นแมงป่องหยกขนาดยักษ์ที่ดุร้ายน่ากลัว สัญชาตญาณของจี้หนิงพลันแจ้งเตือนให้รับรู้ถึงอันตรายขั้นร้ายแรง เขารีบพลิกแพลงกระบี่ทวิธาตุเพลิงครามที่ใช้ออกถึงกลางคันให้เป็นกระบี่บงกฎไตรธาตุใหม่อย่างรวดเร็ว ควรทราบว่าชิงเหอที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดฝีมือระดับตำหนักม่วงที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักนั้น มีระดับความรู้แจ้งทัดเทียมกับปรมาจารย์หมื่นสำแดง และสามารถใช้เขตแดนแห่งเต๋าออกในระดับที่มิได้ด้อยไปกว่าจี้หนิง อีกทั้งยังใช้เวลานานปีในการศึกษาตีความเคล็ดวิชา เข็มเทพเจ้าแมงป่อง หากจี้หนิงไม่ต้านรับการโจมตีของมันด้วยพลังระดับสูงสุด เขาอาจตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ภายในกระบวนท่าเดียว ประกายกระบี่สามสายที่มีสีฟ้าของธาตุน้ำเป็นแกนกลางขับเคลื่อนประกายสีแดงและสีครามอีกสองสายให้ผสานรวมตัวขึ้นเป็นบงกฎมหึมาที่เบ่งบานออกพร้อมกับปลดปล่อยพลังกระบี่อันแหลมคมรุนแรง มันชนะแล้ว ชายชราร่างเตี้ยเล็กทอดถอนใจ ท่ากระบี่ที่ดูคล้ายกระบี่บงกฎไตรธาตุหากมุ่งเน้นไปที่ธาตุน้ำนี้นับว่ายอดเยี่ยมสมกับเป็นผู้ที่เดินบนวิถีแห่งเซียนกระบี่ ทั้งที่เพิ่งเข้าสู่สำนักเพียงไม่กี่วัน แต่กลับพัฒนาพลังฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็ว จนแทบสามารถกวดทันระดับปรมาจารย์หมื่นสำแดง เพียงอาศัยหัวใจแห่งเซียนกระบี่ที่มีก็ทำให้มันได้เปรียบในด้านการต่อสู้เหนือผู้ฝึกตนอื่นทั้งหมด ขอเพียงไม่ได้เผชิญกับคู่มือที่มีระดับความรู้แจ้งสูงส่งยิ่งกว่า มันจะไม่มีทางพ่ายแพ้อย่างแน่นอน คำพูดของผู้อมตะห้าวิปลาสไม่ทันสิ้นสุด ประกายกระบี่ที่แผ่พุ่งออกจากบงกฎไตรธาตุก็ปะทะเข้ากับแมงป่องยักษ์อย่างรวดเร็วถี่ยิบ ทุกครั้งที่เกิดการปะทะเข็มหยกเขียวจำนวนหนึ่งก็จะถูกกระแทกกระดอนหลุดออกไป จนเมื่อถึงการปะทะครั้งที่ 6 กระบวนท่าเข็มเทพเจ้า แมงป่องก็ไม่อาจคงอานุภาพ สลายตัวกลับเป็นกลุ่มเข็มบินอีกครั้ง ขณะที่ประกายกระบี่ซึ่งยังทรงพลังเปี่ยมล้นพุ่งทะลวงเกราะป้องกันของหุ่นเข็มเทพเจ้า จนทะลุออกด้านหลัง ความเงียบงันแผ่ออกปกคลุมทั่วทั้งตำหนักวิภาคเต๋า แม้แต่ชิงเหอ ซึ่งเป็นสาวกตำหนักม่วงที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดยังถูกจี้หนิงโค่นลง หรือว่าจะต้องให้ชนชั้นปรมาจารย์หมื่นสำแดงลดตัวลงมาท้าสู้กับศิษย์ที่เพิ่งเข้าสู่สำนักจริงๆ จี้หนิงเป็นฝ่ายชนะ เสียงของชายชราผมขาวสะท้อนก้องไปทั่วโถงตำหนักที่เงียบสนิท